คุณผู้ชมครับใครว่าข้าราชการในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตยักยอกเงินอะไรของวัดต่างๆนานาเนี่ยให้ดูข่าวนี้เวลาเรานำเสนอเนี่ยนะครับเพราะว่าล่าสุดปปช ได้มีมติยึดทรัพย์ข้าราชการของสำนักพุทธอย่างน้อยสามคนครับมีทั้งดำรงตำแหน่งเป็นนักวิชาการเป็นผอ.โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการของสำนักพุทธคนหนึ่งโดนยึดไปยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนเกือบยี่สิบห้าล้านอีกคนหนึ่งโดนสิบสองล้านอีกคนหนึ่งโดนไปยี่สิบล้านคุณผู้ชมครับคือร่ำรวยผิดปกติไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้นะครับเบื้องต้นตั้งข้อสงสัยว่าเกี่ยวข้องอะไรครับกับเงินอุดหนุนวัด ทั่วทั้งประเทศนะครับเป็นข้าราชการสำนักพุทธเนี่ยนะครับโอ้โหทุจริตอมเงินของวัดเนี่ยนะครับมหาศาลกว่าห้าสิบล้านบาทนะครับล่าสุดถูกถูกตามไปยึดทรัพย์นะครับแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดคือคุณร่ำรวยได้แต่คุณต้องชี้แจงได้สิเหมือนคนทำมาหากินทั่วไปเนี่ยเข้าเงินเอาทองมาจากไหนแต่นี่เอาเงินเอาทองแบบไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็มีเส้นเงินไปโยงใยกับคดีของการ ทุจริตนะเงินอุดหนุนของวัดอีกต่างหากเพราะนั้นก็ไม่แปลกหรอกครับเวลามันมีข่าวว่าอย่างวัดไร่ขิงก็ดีอย่างวัดนั้นวัดนี้เห็นสำนักพุทธนะ ให้รางวัลบัญชียอดเยี่ยมนะครับตรวจสอบกันหรือไม่ตรวจสอบกันเนี่ยนะครับคนจะอดสงสัยไม่ได้ว่าข้าราชการในสำนักพุทธนั่นแหละมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะไม่ทำหน้าที่แล้วก็มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับเส้นเงินเงินทองทองเป็นจำนวนมหาศาลล่าสุดเนี่ยแหละครับข่าวล่าสุดเลยนะครับปปช.มีมติยึดทรัพย์ข้าราชการสำนักพุทธช่วยแจ้งข่าวบอกต่อกันด้วยครับ